คุณคิดว่านี่คือเกมอะไร และนี่เราอยู่กันในเกมของผมเอง ใน Roblox และนี่คือเกม POYOY400MAX เขียนไว้อย่างนั้น สถานที่ของ POYOY400MAX ซึ่งนะครับ คุณต้องสังเกตไอ้ตรงนี้ ก็เนี่ยมันเป็นรูปผู้สร้าง กูเป็นผู้สร้างเกมนี้ นี่ Oh my god ไอ้เหี้ย ปิดละ ปิด จบไว้เพียงแค่นี้ เหี้ย แล้วกูหมดมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ 1 นาทีอะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เพราะหมุนมา 2 นาทีแล้ว